สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในวันนี้นะคะ เรามาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะบนพื้นที่ หนึ่งไร่ สาม งาน บ้านหลังนี้มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวพร้อมกับที่จอดรถนะคะ นอกจากมีที่จอดรถแล้วนะคะ ทุกท่านก็ยังมีพื้นที่เหลือๆรอบตัวบ้านนะคะ ซึ่งสามารถจะก่อสร้างเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะปลูกสวนเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นให้กับบ้านเราเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะ อยู่ที่อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะทุกท่านรั้วรอบขอบชิดนะคะ ราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะทุกท่าน ในละแวกบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีเซเว่นอยู่ด้วยนะคะ อยู่ใกล้อำเภอค่ะ มีโรงเรียนและใกล้โรงพยาบาลนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะทุกท่านเหมาะสำหรับการพักอาศัยนะคะ มีเพื่อนบ้าน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้านัดชมได้นะคะ เน้นโทรหาผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน สำหรับวันนี้นะคะ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ